พูดคุยกับคุณมงคลพ่วงเพตรา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่มงคลค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ บวกมาร่วมๆ 30 จุดเหมือนกันนะครับ หลังจากที่กนง.เซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการลดดอกเบี้ย มีโอกาสขึ้นต่ออีกไหมครับ หรือว่าตอนนี้ 1,500 จะเป็นแนวต้านสำคัญละ
คือตอนนี้เนี่ยตลาดผ่าน 1470 ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญมากมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปต่อได้
อืม
วันนี้ตอนที่ผมประเมินตอนเช้าเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดดัชนีบวกเกิน 5 จุดเนี่ยแสดงว่าให้เห็นว่าดัชนีน่าจะมีโอกาสขึ้น test 1,500 จุดได้เลย
ครับ
นะครับแล้วเมื่อวานนั้นจริงๆเราเรียกว่า 3 เซอร์ไพรส์สำหรับผมก็ได้นะครับ อันที่ 1 ก็คือเมื่อวานนี้ตลาดใครสังเกตตลาดดีๆ เมื่อวานตลาดหุ้นบวกตั้งแต่เช้าแล้วหุ้นหลายตัวมีสัญญาณทำ high สูงกว่าเดิมตั้งแต่เช้าเลยนะครับ อันนี้เป็นความผิดปกติที่เราสังเกตได้ อันที่ 2 ก็คือกนง.ปรับGDP เพิ่มขึ้น 2.6 เป็น 2.7 ซึ่งอันนี้ตลาดเองเนี่ยถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาจจะไม่เซอร์ไพรส์แต่สำหรับผมเป็นนักลงทุนเนี่ยผมเซอร์ไพรส์ตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนกับเป็นหน้าตาที่ดีขึ้น และสุดท้ายก็คือเรื่องกนง.ครับ อันนั้นผมมองว่าถ้าเป็นผมเองผมจะเซอร์ไพรส์เลเวลแค่ 3 เองนะครับ ผมให้ความสำคัญกับเรื่องของแรงซื้อที่กลับเข้ามาในตลาดหุ้นเมื่อวานที่มาก แล้วก็เงินบาทแข็ง แล้วก็ฝรั่งกลับมา net buy ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น 3 เซอร์ไพรส์สำหรับวันนี้ ซึ่งส่งอานิสงส์มาถึงในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ แต่ว่าการปรับตัวขึ้นแรงๆแบบนี้เนี่ยมันมีแนวต้านที่มีนัยสำคัญที่นักลงทุนต้องจับตาต่อด้วยหรือเปล่าคะ
ต่อไปนะก็จะสถานีต่อไปก็จะเป็น 1490 แล้วก็ 1,500 ซึ่งจะเรียกว่าเป็นแนวต้านทางจิตวิทยาก็ได้นะครับ
ครับ แบบนี้เนี่ยกลุ่มไหนที่เรามองว่าโดดเด่นบ้างครับ ยังจะเป็นกลุ่มหลักๆ กลุ่มเดิมๆ ICT อะไรแบบนี้หรือเปล่าฮะ
มันจะเป็นเรียกว่าอยากจะเรียกว่าเป็น liquidity driven ก็คือเป็นขึ้นด้วยการเข้าของ flow ขนาดใหญ่ นั่นหมายความว่าหุ้นที่คุณต้องมองเป็นระดับแรกๆ คือ SET 50 ครับ ระดับ 20 ตัวแรกนะครับ ไม่ก็เรียกว่าส่วนใหญ่จะขึ้นหมดนะครับ และอาจจะเว้นแค่บางตัวในเรื่องของพวกสาย commodity อาจจะเว้นไว้บ้างบางตัว แต่ว่าส่วนใหญ่จะขึ้น
ครับ
แล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากพวกลดดอกเบี้ยเอง ไม่ว่าจะเป็นอสังหาหรือกลุ่มพวกการเงินนะครับ อันนี้ก็ได้ประโยชน์เช่นกันนะครับ ส่วนกลุ่มธนาคารเองเนี่ย แม้ว่าจะถูกกระทบจากเรื่องของตัวดอกเบี้ย แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ทำให้ความน่าสนใจของกลุ่มธนาคารลดลงสำหรับผมเองนะ ผมมองว่ากลุ่มธนาคารความเด่นของเขาคือกำไรครับ ที่มันยังแข็งแรงมาก รวมถึงเรื่องของการจ่ายเงินปันผลเนี่ยที่เขามีการปรับนโยบายกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารเองเนี่ยแม้ว่าจะมีการลดดอกเบี้ย แต่ผมเชื่อนะครับว่ากลุ่มธนาคารเองจะมาเป็นกลุ่มที่นักลงทุนให้ความสนใจในการซื้อขายหุ้น โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดคุณจะไป 1,500 จุดไม่ได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีแบงก์ไปด้วยนะ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากดอกเบี้ยขาลงมีกลุ่มไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ครับ กลุ่มที่เด่นนะส่วนใหญ่จะไปมองกลุ่มที่มีภาระดอกเบี้ยที่สูงๆส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่ม commodity น้ำมันปิโตรแต่ทว่าโชคไม่ดีอย่างหนึ่งคือ commodity เหล่านี้เนี่ยถูกกระทบจากเรื่องของสภาวะอุตสาหกรรมของตัวเอง มันก็เลยทำให้ ไม่มีใครเข้าไปซื้อหุ้นพวก commodity แม้ว่าเขาจะมีหนี้เยอะก็ตามนะครับ อันนี้กลายเป็นข้อเสียไป ส่วนกลุ่มที่เป็นรองๆก็จะเป็นพวก non bank พวก MTC สวัสดิ์พวกนั้นนะ ซึ่งวันนี้เราก็แนะนำตัว MTC เข้าไปด้วย เพราะว่าเราเชื่อว่าเขาจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยที่ลง ส่วนเรื่องของ กลุ่มบ้านนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าได้ประโยชน์ด้วยเช่นกัน แต่สภาวะอุตสาหกรรมก็ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครจะลงทุนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ผมก็จะแนะนำเป็นศุภาลัยไปนะครับ
อืมครับ มีกลุ่มไหนที่เรามองว่าอาจจะเป็นหุ้นแถว2แถว3ที่รอขึ้นหลังจากที่จบรอบของตัวใหญ่ๆได้บ้างแล้วไหมครับ
ตอนนี้แถว2แถว3เอง ถ้าเกิดไปในมุมมองผมก็จะเป็นกลุ่มที่อิงพวกตัวอะไรนะ ตัว earning หรือกำไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ฤดูกาลของการทำรีวิวในตัวผลประกอบการแล้วนะครับ ก็จะเป็นแถว2แถว3ตรงนั้น แต่ชั่วโมงนี้เนี่ยผมว่าช่วงประมาณ 2-3 วันข้างหน้าเนี่ยหุ้นที่ขึ้นหลักๆจะเป็นแถวแรกก่อน
หุ้นใหญ่ก่อน
แถว2แถว3เนี่ยก็ต้องรอระยะหนึ่งอย่างเช่นกลุ่มพวกอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างเช่น AI พวกนี้ซึ่งมีกำไรที่ค่อนข้างดีหรือตัวอื่นๆที่มีกำไรดีก็จะเป็นแถว2แถว3ถัดมา ซึ่งตอนนี้เรากำลังรอดูการวิเคราะห์หรือว่าการทำประมาณการกำไรไตรมาสที่3ของนักวิเคราะห์อยู่นะครับ
อืม โอเคได้ลองเลือกกันดูนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มงคลนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ